สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่งานสงกรานต์วัดมหาธาตุคิงบอมลี่นะคะ ในเบอร์มิงแฮมค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศในงานกันนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไปกันเลยค่ะ
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นลานจอดรถสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมชมงานในวันนี้ค่ะ งานเริ่มตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาเที่ยง ผู้คนก็ทยอยกันมาเรื่อยๆ ตอนนี้คึกคักมากเลย เสียงดนตรีบรรยากาศ เหมือนงานวัดที่ไทยยังไงอย่างนั้นเลยค่ะทุกคน โดยส่วนตัวแล้วนะคะ มันมีความรู้สึกตื่นเต้นดีใจที่ได้เห็นพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยมาร่วมทำบุญ คือเป็นความอบอุ่น ที่คนไทยก็มีศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจด้วยถึงแม้ว่าเราจะอยู่ต่างแดน บรรยากาศครึกครื้นอย่างนี้ก็ทำให้เราเบิกบานใจค่ะ ก็โบกมือทักทายน้องหน่อยนะคะ น้องเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครของทางวัดนะคะ แต่น้องก็เป็นชาวอังกฤษนะคะที่นับถือศาสนาพุทธ แล้วก็เขาก็มาช่วยดูแลความสงบเรียบร้อยในงานด้วยค่ะ
โอ้มีทุเรียนเต็มเลย
มาชมร้านแรกนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านขายผลไม้สดผักสดนะคะ แล้วก็มีของแห้งหลากหลายชนิดคุณภาพดีที่มาจากไทยนะคะ ก็เลือกซื้อกันได้ตามความชอบได้เลยค่ะ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายสมุนไพรไทยนะคะ จะเป็นยาดมยาอมยาหม่องก็มีให้เลือกเยอะค่ะ ร้านขายเครื่องประดับนะคะ มีให้เลือกมากมายเลย บรรยากาศกำลังคึกคักเลยนะคะ อากาศก็ดีด้วยวันนี้ และนี่นะคะ เสื้อช้างกางเกงช้าง ไอคอนิกไทยนะคะ ชุดไทยต่างๆ ก็มาให้เลือกซื้อเลือกหากันถึงที่เลย ข้าวของหัตถกรรม แฮนด์เมดก็มา ครกเตาหม้อไห มีครบเลยค่ะ เห็นแล้วต้องร้องเพลงนี้ Make in Thailand แดนดินไทยเรา เก็บกันจนเก่า เรามีแต่ของดีๆ นี่ชามตาไก่เราก็มีนะคะ กระติกน้ำแข็งก็มี กระติบข้าวเหนียวก็มา โอ้ ของใช้สีภาครวมอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยค่ะ ดูดิหมอนอิฐก็มีนะคะ โอ้ ทุกอย่างค่ะ ใครอยากได้อะไรสไตล์ไทย ร่มเชียงใหม่ก็มี ตึกด้านหน้าที่เห็นนะคะ เป็นตัวอาคารของวัดมหาธาตุคิงบอมลี่ ตรงนี้ก็เป็นศาลาสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ เราก็สามารถมากราบไหว้บูชาสักการะขอพรได้ค่ะ และใครที่อยากถวายสังฆทานนะคะ ก็มาถวายณจุดนี้ได้ก็ถวายสิ่งที่จำเป็นแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ทุกๆงานนะคะ ก็ไอศครีมแวนค่ะทำให้ทุกคนอารมณ์ดีนะคะ แล้วก็อากาศดีด้วยอากาศอุ่นขึ้นนะคะ ประมาณ 14-15 องศาวันนี้ไอศครีมจะเหมาะกับทุกๆคนที่ต้องการนะคะ คนเยอะมาก บรรยากาศกำลังคึกคักเลยค่ะ ทั้งพี่น้องชาวไทยและก็ชาวอังกฤษที่ชื่นชอบประเพณีวัฒนธรรมไทยนะคะ ก็มาร่วมงานเทศกาลกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ สำหรับตรงนี้เป็นจุดกองอำนวยการนะคะ เจ้าภาพต้นผ้าป่าสำหรับใครที่มีความประสงค์จะทำบุญร่วมผ้าป่า ก็สามารถบริจาคติดต้นผ้าป่าได้ตามความศรัทธาได้เลยค่ะ หรือใครอยากเป็นเจ้าภาพผ้าป่าก็แจ้งความประสงค์กับเจ้าหน้าที่ได้ค่ะ
ประชาสัมพันธ์คนสวยค่ะ สวัสดีค่ะ สวยจังเลยค่ะ ป้าแต๋วป้าแต๋ว say hello หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ say hello หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ Happy สงกรานต์ค่ะ สวัสดีค่ะ เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขายดีนะคะ Happy สงกรานต์ Festival ค่ะ
ตอนนี้AuntyNuiเฝ้ารอมานานนะคะ ก็คือเป็นร้านไส้กรอกอีสาน แล้วก็มีไส้อั่ว แล้วก็ลูกชิ้นต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็ขอต่อคิวซื้อก่อนนะคะ และแล้วก็ได้มาแล้วนะคะ 5 ไม้ 5 อย่างทั้งหมด 10 ปอนด์นะคะ ก็เป็นเงินไทยก็ประมาณ 430-440 บาทประมาณนี้ค่ะ ร้านอาหารตามสั่งเราก็มีนะคะ ผัดกะเพราแซ่บๆค่ะ และนี่นะคะ ไปงานไทยงานไหนต้องมีค่ะ ส้มตำนะคะ ดิบสดๆตำกันครกต่อตำแบบแซ่บๆนัวๆกันไปเลยค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วซุ้มสอยดาวนะคะAuntyNuiก็สอยไป2เบอร์นะคะ ก็ได้พวงกุญแจรถตุ๊กๆกับเทียนหอมมารางวัลใหญ่เขาเป็นทองคำหนัก 50 สตางค์เลยนะคะ แต่ว่าแล้วแต่ดวงเนาะต้องเสี่ยงดวงเอาใครโชคดีก็ได้รางวัลใหญ่ไป AuntyNuiก็กลับมาทักทายแม่ๆที่กองอำนวยการนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาเตรียมตัวที่จะแห่ขบวนผ้าป่ากันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันค่ะ
พี่ป้อมสวยมากเลย
<laughs> พี่เบ็ตตี้จากบริสโตนะคะ เป็นเจ้าภาพผ้าป่าด้วย
ตาลลุงตาล say hello หน่อย
น้องๆ ลูกๆ หลานๆ คนไหนที่เรารู้จักเราก็ทักทายตามภาษาคนไทยนะคะ เด็กไทยเด็กลูกครึ่งก็มือไม้อ่อนนะคะ ก็พ่อแม่คนไทยก็อบรมดีมากค่ะ
ผู้สาวสำน้อย ขันป้าต้อยกันแล้วสาวสำน้อยกับผู้บ่าวสำน้อยอันนี้ก็มาสวย
และวันนี้เรามีสุดยอดนักร้องสาวสวยคุณภาพชื่อดังใน the UK นะคะ น้องนัทน้องโบวี่ น้องโรสอาเจนะคะ ซึ่ง entertain ขั้นเทพสนุกสนานมากค่ะในงานนี้
คุณเด้ผู้ซอยน่ะย่ายแอวน่ะซอยเก่งคืออย่างไร สวัสดีค่ะ เฮ้ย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  รอบสุดท้ายแล้วพ่อพี่น้อง
นะจ๊ะ lucky dip 2 ปอนด์นะคะ ใครอยากจะ
มาซื้อชาไทยนะคะชาไทยไข่มุกกินถึงรสชาติดี
ดูดวงของท่าน lucky dip นะจ๊ะเผื่อได้โชคใหญ่เผื่อได้บุญใหญ่ สามารถขวามือของทางด้านหลังทางด้านเวที ว่าไงคุณพี่คะโอ้โหสวัสดีค่ะ
ชื่นใจ คนเยอะมากค่ะ
นางรำสมัยใหม่โอ้โห
เมื่อกี้เป็น
ร้องไปแล้วจะให้ร้องอีกหรือเปล่า
เพิ่งเสร็จขบวนแห่ผ้าป่าไปนะ3
เอาอีก
รอบสวยงามมาก
<laughs> เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะ
ร้านค้า
ขาใหญ่รถแคมขอมาซะด้วย
ทั้งหมดมี ในรายการร้านค้ามี18ร้านนะคะ
ก็ร้านอาหารประมาณ ไม่แน่ใจแต่มีร้านชุดไทยด้วยแล้วก็ร้าน ขนม เดี๋ยวเรากลับมาตรง
ที่กองอำนวยการนะคะ Information Center ตรงนี้ก็
ณเวลานี้นะคะไปจนเย็นเราจะสนุกกันทั่วหน้าทั่วตา
รับ บริจาคแล้วก็ทำบุญด้วยทำบุญช่วยวัดนะคะ
นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งทุกท่านจะมีความสุขพวกเรานะจ๊ะ วันนี้นะคะ โทรศัพท์หายอีกแล้ว อันนี้โทรศัพท์ใครนะคะมารับได้ ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนเนาะ ไหนคะ ไอโฟนนะคะ โทรศัพท์ไอโฟนใครห้อง
โอ้บนเวทีกำลังสนุกมากเลยค่ะ ก็หิวมากเลยค่ะ ที่เห็นคาดเชือกอันนี้นะคะ คือ AuntyNui มี perform ด้วยนะคะ ก็คือรำไหว้ครูมวยไทยค่ะ แล้วก็หิวมากค่ะ ยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้า แล้วก็เลยซื้อก๋วยจั๊บแม่บุปผานะคะ อันนี้รสชาติแซ่บสุดยอดค่ะ Authentic Thai food in the UK เลยค่ะ
ตอนไปซื้อก๋วยจั๊บนะคะ ไม่เจอแม่บุปผาก็เลยถ่ายแต่หน้าร้านมาค่ะ ก็แม่บุปผาขายก๋วยจั๊บแล้วก็ยำต่างๆนะคะรสแซ่บจัดจ้านถึงใจมากค่ะ อร่อยแซ่บมากค่ะ ร้านแม่บุปผาแจ็คสันนะคะ ก็เป็นร้านที่มาร่วมเทศกาลทุกๆปีเลยค่ะ ขอตัวรับประทานก๋วยจั๊บก่อนนะคะ เมื่ออิ่มแล้วเราก็กลับมาชมบรรยากาศกันที่หน้าเวทีต่อเลยค่ะ
Happy Songkran Festival ค่ะพี่
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดี Happy Songkran Festival ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องเอื้อนะคะ น้องเอื้อกับน้องแหม่มนะคะ ก็ดูแลในส่วนของ Lucky Dip นะคะ หรือว่าสอยดาว น้องเอื้อชอบเต้นมากๆ แล้วก็เป็น ice skater เด็กไทยคนแรกที่AuntyNui รู้จักที่เล่น ice skating ได้เก่งมาก และได้แสดงใน Disney on Ice in the UK ด้วยเก่งมากๆค่ะ ยกนิ้วให้เลย สถานีต่อไป เดี๋ยวเราก็จะไปชมรำวงย้อนยุคกันต่อเลยค่ะ ไปดูกันว่าเขามีความสนุกสนานกันอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
สงกรานต์ Festival ค่ะ พี่หน่อย say hello กับกล้องเลยค่ะ Happy สงกรานต์ Festival ค่ะ สวัสดีค่ะ
หมอลำบ่เคยเบื่อหมอลำอยู่ใส่ผู้โตสงสารสันเสือย้อนคนโตสันเสือ ย้อนที่คน มาแล้วมาแล้วโอเค นะเปิดผ้าม่าน ผ้าม่าน สาวหมอลำสิพาม คนหนุ่มคนสาว สวรรค์บัน หรือว่านรกเป็นใจ อาชีพทำไป เพราะใจ
อาร์ตี้ได้เข้ามาในศาลาการเปรียญนะคะ แล้วก็ให้พระอาจารย์ได้ ให้พรแล้วก็พรมน้ำมนต์ให้ก่อนขึ้นแสดงบนเวทีค่ะ หลังจากที่อาร์ตี้นุ้ยได้แสดงรำไหว้ครูมวยไทยเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็มาร่วมกิจกรรมสรงน้ำพระและรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ พร้อมรับคำอวยพรเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตค่ะ
คนไทยชาติโชคดีที่เป็นคนไทย มีวันดีๆมากมายให้เรา
หัวใจ อยากบอกความใน
เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรม
ละเบิงร้อยคือน้องสองใจนั่นแหละมันคือตัวผีนางขอหลบเมียยึดใจแต่เขามันอกตรม
สรงน้ำพระและค่ะเราก็มา ชมบรรยากาศ ความสนุกหน้าเวทีและสีสันในงานกันต่อเลยค่ะ
แสนเศร้าอดทนละมาด้วยศักดิ์ศรีน้ำตาไหลในห้องสมุนเออแก้มเลอะน้อยแก้มอ่อนๆอกรักพี่ทนมาเป็นปี เพราะหลงก็
เป็นไปได้ไงอีไม่มันเป็นยัวแล้ว ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย ไปลูกไป ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลยไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลยยังไงยังไงไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย เชื่อ
ร้านกาแฟโบราณของเราก็ขายดีมากเลยนะคะ มีทั้งโอเลี้ยงเก๊กฮวยลำไย ชานม ชาไทยไข่มุก ดื่มชื่นใจค่ะ ก๋วยจั๊บเครื่องทะลักนะคะ ใครที่ชอบก๋วยจั๊บนี่ต้องไม่พลาดนะคะ ร้านนี้ นอกจากก๋วยจั๊บแล้วมีข้าวราดแกงนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ น่าอร่อยมากเลยแต่ AuntyNui ไม่ไหวแล้วตอนนี้แน่นมากค่ะ ก็เดินชมอาหารร้านต่างๆเรื่อยๆนะคะ เดินอาหารไทยนะคะ แล้วก็ซึมซับบรรยากาศให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ ชมอาหารไปด้วย แล้วก็ ฟังเพลงคอนเสิร์ตบนเวทีไปด้วยนะคะ ก็ทำให้คลายหายคิดถึงบ้านเกิดได้ค่ะ เพราะว่า
ขออนุญาตถ่ายค่ะ
บรรยากาศแบบนี้เราหาไม่ได้ เราหาได้ยากมากในต่างประเทศนะคะ ในต่างแดนอย่างเงี้ย ซึ่งปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเราก็พยายาม เก็บ บรรยากาศซึมซับบรรยากาศเอาไว้ แล้วก็รอจนถึงปีถัดไปอย่างเงี้ยค่ะ เราถึงจะได้มา enjoy อีกครั้งหนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวขาหมูส้มตำนะคะ ร้านนี้ เห็นหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วคิดถึงก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยามากเลยค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
AuntyNui ก็เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ ถ้าที่อยุธยานี่2ชามไม่พอค่ะต้อง 3-4 ชาม แล้วต้องกินกับแคบหมูนะคะ จะเข้ากันได้ดีเลยค่ะ ร้านไทยดีเซิร์ตชอบขนมไทยนะคะ ก็ต้องไม่พลาดนะคะ มีขนมหลากหลายชนิด กล่องละ7ปอนด์เท่านั้น 3 กล่อง 20 ปอนด์ค่ะ ถือว่าไม่แพงนะคะ ร้านก๋วยจั๊บแม่บุปผาเรานั่นเองนะคะ AuntyNui ก็รู้จักกับแม่บุปผาตั้งแต่ปี 2022 นะคะ ตอนนั้นเป็นปีแรกที่มาช่วยงานสงกรานต์ festival ที่ วัดมหาธาตุคิงบอมลี่เลยค่ะ ก็ได้รู้จักกันค่ะ อันนี้ก็ AuntyNui ได้อุดหนุนกล้วยแขกแล้วก็มันทอดนะคะ เผือกทอด แล้วก็ไข่นกกระทาอร่อยมากเลยค่ะ ร้านมาม่าสุนะคะ เป็นร้านขาย อาหารอีสานนะคะรสเลิศนะคะ ก็ AuntyNui ได้อุดหนุนแจ่วบอง แล้วก็มาม่าสุได้แถมน้ำปลาร้าให้อีก1ขวดแถมฟรีนะคะ
ขอโทษค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ
เดี๋ยว มาอุดหนุนค่ะ เดี๋ยวขอเก็บบรรยากาศ
ก็แจ่วบองอร่อยมากค่ะ
ตีมวยวันนี้มาลำมวยค่ะลำไปแล้วค่ะ
เราก็ตั้งตาถ่ายวิดีโอนะคะ เพื่อเก็บภาพบรรยากาศให้ได้มากที่สุด ส่วนแม่ค้าก็มีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ แต่แม่ค้าคนไทยเรา
ค่ะ พอดีหนูแสดง
ใจดีมากค่ะ ใจดีมากๆ ยอมรับว่าทุกคน ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายมีอัธยาศัยที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็อาหารยอมรับเลยว่าอร่อยค่ะ อร่อยทุกร้าน ได้รับการ confirm จากลูกค้าชาวไทยและลูกค้าชาวอังกฤษนะคะ ที่เข้าไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าของเรา ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า It's so good, it's delicious. AuntyNui มีไอเดียนะคะ คิดว่าคลิปหน้า AuntyNui จะสัมภาษณ์ลูกค้าชาวอังกฤษที่ชื่นชอบอาหารไทยว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
แก้มยังแดงอยู่แก้มยังแดงอยู่
ที่พวกเขาได้เข้ามารับประทานอาหารไทยในงานไทย festival
สวัสดีค่ะ
หรือว่าใครมีอะไรแนะนำให้ AuntyNui ทำอะไรเพิ่มเติมในคลิปวิดีโอก็แนะนำมาได้นะคะ
แม่สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศในงานสงกรานต์ Festival นะคะ ที่วัดมหาธาตุคิงบอมลี่ในปี 2025 ค่ะ อาจจะไม่ได้เก็บทุกกิจกรรมที่มีทั้งหมดในงานนะคะ แต่ก็พยายามเก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุดค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ในปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่จน คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวัง และโชคดีมีชัยตลอดไปค่ะสำหรับคลิปนี้ AuntyNui ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ปีใหม่ไทย